สนับสนุนโดยประกันชั้นหนึ่งพี่ช้างคืนเงิน
ทางด่วนเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งสาเหตุส่วนหนึ่งอาจเกิดจากสรีระของถนน โดยเฉพาะทางแยกและทางร่วม และสาเหตุอีกส่วนหนึ่งก็อาจเกิดจากความประมาทด้วย
นาทีชีวิตขณะรถตู้โดยสารสายบิ๊กซีปากน้ำปลายทางหมอชิดพุ่งชนขอบทางด่วนแล้วระเบิดก่อนจะตกลงไปยังพื้นล่างฆ่าชีวิตผู้โดยสารไป 8 รายบาดเจ็บสาหัสอีก 9 คนเหตุเกิดบนทางด่วนขั้นที่ 2 บริเวณทางลงถนนพระราม 6 เมื่อปี 2553 ยังคงติดตาผู้พบเห็นเหตุการณ์ในวันนั้นโดยเฉพาะนายวิโรจน์ปานสมบัติคนขับรถตู้คันเกิดเหตุ
ช่วงนั้นมัน เวลา 5 โมงเย็นมาครับ รถมันก็ติด พอดีผู้โดยสารบอกได้กลิ่นแก๊สรั่ว โชเฟอร์ ได้กลิ่นแก๊สรั่วผมก็หันไปมอง หันมา ก็จะออกฝาออกก็ออกไม่ได้ออกซ้ายออกก็เบรกเบรกก็ไม่อยู่เพราะมันใกล้ ใกล้จะ ซอยเบรกยาวเบรก3 ทีจ้ากจ้ากจ้ากไม่อยู่ไม่อยู่ก็ชนเลยตั้ม
หลังเกิดเหตุมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเป็นเพราะสภาพถนนที่ไม่ได้มาตรฐานโดยเฉพาะทางร่วมทางแยกและเครื่องหมายบอกทางที่ไม่ชัดเจนหรือไม่
จุดเกิดเหตุบริเวณทางลงพระราม 6 นะคะ เป็นอีกจุดเสี่ยงหนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นอยู่บ่อยครั้ง เพราะเป็นช่วงทางลงเพื่อบังคับให้รถเลี้ยว หากมาด้วยความเร็วสูง เมื่อปะทะกับขอบทางที่ไร้ขอบปูน รถก็จะเหินตกลงไปด้านล่าง ดังนั้นจุดนี้จึงเป็นจุดที่ผู้ขับขี่จำเป็นจะต้องชะลอเพื่อลดความเร็ว
ระยะหลังมานี้มักเกิดอุบัติเหตุรถตกทางด่วนรวมถึงการเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงบนทางด่วนบ่อยครั้งซึ่งผู้ใช้บริการจำนวนไม่น้อยปักใจเชื่อว่าสาเหตุส่วนหนึ่งเป็นเพราะป้ายจราจรที่ติดตั้งไว้บนทางด่วนไม่ชัดเจน
ที่บอกเนี่ย มองไม่เห็นบ้าง บอกไม่ตรงเส้นทางอ่ะ คือบอกไม่ชัดเจนนะคะ
ตรงช่วงที่เป็นทางแยกตรงเนี้ยค่ะ มันบางทีมันก็ไม่มีทางบอก แล้วก็กระชั้นชิดเกินไปเขาไม่มีตัวกั้นให้มันที่ว่าถ้าสมมติว่ามาแล้วเราไม่ทันจริงๆอ่ะเออเป็นตัวปะทะอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยดีอ่ะ
ผู้เชี่ยวชาญด้านจราจรและขนส่งจากวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ให้ข้อมูลว่า การออกแบบทางด่วนในเมือง ส่วนใหญ่จะยึดมาตรฐานขั้นต่ำ เพราะติดข้อจำกัดเรื่องผลกระทบต่อประชาชน บริเวณทางแยกทางร่วม มีการติดตั้งเครื่องกันกระแทก ซึ่งมีประสิทธิภาพในการหยุดรถไม่ให้ตกลงไปยังพื้นล่าง และกำหนดอัตราความเร็วไว้ไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่กลับพบว่าผู้ขับขี่ใช้ความเร็วเกินกำหนดมาก ทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
ปกติบนทางด่วนจะพยายามลดการที่จะตัดสินใจมากกว่า2หมายถึงว่าคุณจะตรงหรือคุณจะเลี้ยวไม่ใช่บางทีตรงแล้วเลี้ยวแล้วก็มีอะไรขึ้นมาอีกนี่ปกติจะไม่ออกแบบ ระยะห่างนะฮะของการตัดสินใจต้องมี เพราะคนที่จะเริ่มตัดสินใจว่าคุณกำลังจะเปลี่ยนเลนหรือกำลังจะไปเข้าช่องไหนเพราะมันมีหลายช่องจราจร ก็ต้องมีเวลาที่กำหนดแล้วเขาก็มีมาตรฐาน นะครับ มันมี2เรื่องก็เพื่อความปลอดภัยหนึ่งและเพื่อให้จราจรลื่นไหลโดยสะดวกการที่จะเปลี่ยนเลนไปทาง ประเทศไทยส่วนมากเราจะเห็นว่า ถ้าเกิดจะอยู่ในเมืองเนี่ยจะค่อนข้างมีการเปลี่ยนเลนค่อนข้างมากเพราะบางทีระยะจะค่อนข้างกระชั้นนะครับเพราะนั้นโอกาสอุบัติเหตุก็เกิดมี ถ้าในช่วงเวลาเร่งด่วนก็จะเห็นว่ารถก็มักจะค่อนข้างติด เพราะต้องมีการเปลี่ยนเลนนะครับแต่ถ้าเผื่อในช่วงเวลาซึ่งรถไม่ค่อยมีความเร็วสูงมันจะเกิดไปอีกแบบก็คือเป็นอันตรายนะครับไม่ใช่การเฉี่ยวชนในช่วงเวลาที่รถติด
เมื่อกลางปี 2555 เกิดอุบัติเหตุบนทางด่วนโทเวขาออก รถยนต์ปอร์เช่ของนักธุรกิจโรงแรม วิ่งมาด้วยความเร็วสูง พุ่งชนท้ายรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์ของบุตรชายอดีตรัฐมนตรี แรงปะทะทำให้รถทั้งสองคันพังยับ ผู้ขับขี่เสียชีวิตทั้งคู่ แรงปะทะยังไม่สิ้นสุด รถยนต์มาสด้า 2 ซึ่งขับตามหลังมาชนท้ายซ้ำ ทำให้คนขับบาดเจ็บ ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจัดทำภาพแอนิเมชันจำลองเหตุการณ์ และนำภาพถ่ายจากกล้องวงจรปิด มาคำนวณระยะทางตามสูตรสมการเส้นตรง โดยกำหนดระยะทางเท่ากันทั้ง 3 คัน คือในระยะ 9,150 เมตร พบว่ารถยนต์ปอร์เช่ใช้เวลาวิ่งผ่านกล้องเพียง 13 วินาที คำนวณความเร็วเฉลี่ยได้ที่ 261 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขณะที่รถยนต์ฟอร์จูเนอร์ใช้เวลา 126 วินาที คำนวณความเร็วได้ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนรถยนต์มาสด้า 2 ผู้ขับขี่สารภาพว่าใช้ความเร็วขณะเกิดเหตุอยู่ที่ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งนั่นเป็นสาเหตุหลักของอุบัติเหตุครั้งนี้ ล่าสุดเมื่อเร็วๆนี้เกิดอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลักปีนขึ้นไปบนกำแพงปูนกั้นขอบทางด่วนบุรพาวิถีแล้วตกลงมากระแทกพื้นถนนด้านล่างจนพังยับโชคดีไม่มีผู้เสียชีวิตสาเหตุเกิดจากผู้ขับขี่มองถนนไม่เห็นทางและถนนลื่นเพราะขณะเกิดเหตุฝนตกหนัก รองผู้ว่าการฝ่ายก่อสร้างและบำรุงการทางพิเศษแห่งประเทศไทยยืนยันว่าทางด่วนมีการก่อสร้างตามหลักมาตรฐานสากลมีการติดตั้งอุปกรณ์กันกระแทกป้ายจราจรอย่างครบถ้วนส่วนทางแยกตัววายที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งได้ติดตั้งกำแพงกันชนแบบใหม่ ช่วยในการดูดซับแรงกระแทก แต่ไม่สามารถยกขอบทางให้สูงขึ้นตลอดเส้นทางได้เพราะจะทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกอึดอัดและยืนยันว่าสาเหตุของอุบัติเหตุบนทางด่วนส่วนใหญ่เกิดจากความประมาทของผู้ขับขี่ที่มักใช้ความเร็วเกินกว่าที่กำหนด
บางจุดเช่นบนทางแยกต่างระดับ ที่ เป็นแยกตัววายตรงที่เป็นเกาะที่เป็นง่ามอยู่เนี่ย มันก็มีบางช่วงที่รถขึ้นไปชนนะครับตอนหลังๆนี่การทางก็ได้มีการติดเครื่องอุปกรณ์ ป้องกันนะครับเป็น เราเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียก crash cushion เป็นอุปกรณ์กันชนซึ่งเมื่อชนแล้วเนี่ยมันจะมีการซับแรง ทำให้รถเสียหายไม่มากแล้วก็คนขับ ไม่ได้รับอันตรายนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ย ทางพิเศษเนี่ยก็มีข้อจำกัด บางประการเช่นโค้งนะครับ บริเวณโค้งเนี่ยในทางแยกต่างระดับเนี่ยเราออกแบบมาโดยพยายามที่จะลดผลกระทบต่อประชาชน ด้วยก็คือไม่มีการเวนคืนมากเกินจำเป็นเราก็พยายามจะออกแบบ ให้ ส่วนโค้งเนี่ย มันไม่กินที่มากนั่นย่อมหมายถึงว่า ความเร็วที่ตอนลงไปเนี่ย จะต้องมีความเร็วต่ำเพราะฉะนั้นเราก็จะไปบังคับป้ายความเร็ว 40 หรือ 60 แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่จะทำให้เกิดความปลอดภัยเนี่ยมันไม่ได้มีแต่เพียงกายภาพของทางพิเศษเท่านั้นมันขึ้นอยู่กับผู้ขับขี่ที่ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบด้วย
ข้อมูลการเกิดอุบัติเหตุบนทางด่วนซึ่งจัดทำไว้โดยกองบังคับการตำรวจจราจรตั้งแต่ปี 2536 จนถึงปัจจุบันพบว่าในปี 2555 เกิดอุบัติเหตุสูงสุดจำนวน 1,514 ครั้งมีผู้บาดเจ็บ 613 รายและมีผู้เสียชีวิต 14 คน
จากการตรวจสอบข้อมูลยังไม่มีการที่แบบว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างมีนัยสำคัญ นั่นก็หมายถึงว่าบางปีก็เพิ่มขึ้นบางปีก็ลดลง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย อีกประการหนึ่งเราอาจจะยังไม่มีหลาย ๆ มาตรการที่เข้ามาในการป้องกันที่ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุที่บนทางด่วน เนื่องจากว่าการปฏิบัติบน พื้นทางด่วนเนี่ยค่อนข้างจำกัด ค่อนข้างมี จำกัดในตัวเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปปฏิบัติ ค่อนข้างจำกัดในตัวของสถานที่ที่เราจะขึ้นไปบนผิวทางเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุมีหลายประการ ทั้งเรื่องสภาพถนน องค์ประกอบของสรีระเส้นทาง ความพร้อมของรถยนต์ แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือผู้ขับขี่ หากไม่ประมาท ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด และขับขี่อย่างมีสติ อุบัติเหตุบนท้องถนนคงลดน้อยลง กมลชนก ธิคกุล รายงาน